สวัสดีขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น3 Tower ใน Roblox ที่ copter ชอบ ที่ copter ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่าแต่เล่นให้ทุกคนดูนะครับ โอเค พร้อมแล้วนะ โอเค มาที่ ฝ่ามาที่หอคอยแรกก่อนเลยนะ แต่ก่อนที่จะเข้า map นี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ copter ด้วยนะครับ วันนี้อัด 15 นาทีนะครับ โอเค ไป
จำไม่ได้ใช่ไหมที่พวกคุณหนูอะ แล้วคุณลองจำไว้เลยนะหมิงจะไม่มีวันเดือดร้อนเพราะลมเป็นเด็ดขาด ถ้าลมหาเงินมาใช้หนี้ให้กับพวกน้องไม่ได้หมิงนี่แหละจะเป็นคนแจ้งความเองและจะบอกเรื่องนี้ให้กับพี่ๆคุณรู้เรื่องด้วย
นี่นะครับทุกคน อย่างแรกอันนี้คือหอคอยหมูหิวนะครับ ทำไมแพนด้านี้
และรวมถึงลูกคนใช้ที่กำลังจะแต่งงานกับนางอลิน รู้เรื่องกันหมดแน่
นี่นะครับนี่โอ้
รู้ถึงความตกต่ำของตัวเองแล้วก็
นี่อันนี้คือหอคอยหมูยอนะครับ นี่เขาได้เรียกมันว่าหอคอยหมูยอนะครับ เพราะว่ามันหมูยอของจริง โอ้ นี่นะครับทุกคน นี่อย่างแรกเดี๋ยวก่อนนะเขาเห็นว่ามี นี่ <laughs> จะเปลี่ยนเป็นโหมดยากก่อนเลย เพราะว่า โหมดปกติโหมดง่าย copter ผ่านมาแล้ว โหมดปกติ copter ผ่านมาแล้วอยู่แค่โหมดยาก โหมด hardcore เท่านั้นนะครับ โอ้โห <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ปตบพวกกองก้อย สารพัดการโกง โอ้ โอ้ยโอเคโอเคไป ตบตบโอ้โห
บอกพี่ๆคุณให้เปิดพินัยกรรมและเอาเงินมาใช้หนี้ทำไมจะไม่ได้
ศอกหลัง ศอกหลัง โอ้โห อ่อนแรงมากแต่ธนเตอร์มีแผนนะครับ อ้อมข้างล่าง นี่
อย่ามัวแต่คิด รอให้แม่แกตายถึงจะได้เงิน กว่าจะถึงวันนั้นน่ะ ไม่ลงก็มี
นี่นะครับทุกคน โอเค ศอกหลัง โอ้โห โอ้โห ตอนเล่นกับตาก็สนุกครับทุกคน นี่ อันนี้เล่นเดี่ยวนะครับไม่ได้มีใครเชียร์ด้วยนะครับนี่เล่นเดี่ยวแล้วใครเอาอันนี้มาเนี่ย โอ้ นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็คืออันนี้เขาได้เรียกว่าหมูยอตาก็เรียกว่าหมูยอนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อที่ตลกแกวกแกวกดีครับ หอคอย หมูยอ โอ้ อันนี้เขาจะ
มีข่าวดี
ขึ้นไป ให้ถึง5 นาทีก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะ5 นาที6 นาทีนะครับทุกคน
แสดงว่าครูบุ๊กเนี่ยเริ่มใจอ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องระหว่างฉันกับครูบุ๊กก็อาจจะลงเอยด้วยกันเลย
ว้าย
เรียกนายมาเพื่อรับคำสั่ง
โอเคดีมาก
ให้นายไปเตรียมจัดงานแต่งระหว่างฉันกับครูบุ๊กให้เรียบร้อยล่วงหน้าไปเลยนะจ๊ะอ่ะเตรียมรับออเดอร์
คืองานแต่งงานระหว่างคุณลิน กับไอดิน
ใช่ ตื่นเต้นแทนฉันละสิ ฉันจะได้แต่งงาน
นี่เขาต้องมีกี่โอ้โห
คุณลินครับคุณลินหมดเรื่องข่าวดีของคุณลินหรือยังครับ
โอ้โหตก
โอเคถ้าอย่างนั้นรบกวนช่วยฟังข่าวร้ายของผมบ้างแล้วกันนะครับ
มีหมูยอมาไหมก่อนครับทุกคน
คือคุณแม่ใหญ่ซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของพ่อของไอดินเนี่ยเพิ่งจะเสียหลังจากที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมา2 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นไอดินไม่มีเวลาว่างมากพอจะมาแต่งงานกับคุณลินหรอกนะครับก็จะต้องเอาเวลาเหล่านั้นไปจัดงานศพครับ
นี่ ได้เวลาอันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่า copter โกงแต่ไม่ใช่เพราะว่า copter ยอมเสียเงินเพื่อชนะ รอหมูยอกันนะคะ หมูยอช้ามากเลย โอเคเข้าเลยเข้าเลยอู้ อ๋อ
แหม
รอให้มันตุยก่อนหมูยอ
อย่าเสียใจไปเลยนะคะพี่ฟ้า แม่ใหญ่ไม่น่ามาด่วนจากไปอย่างนี้เลยอ่ะ
ทายว่า ตกต่ำหรือไม่โอ้โห
ไม่ทราบค่ะ ที่ห้องก็ไม่อยู่
ไหนดูทุกคน
น้ำโทรไปก็ไม่รับสายอะค่ะ
เฮ้ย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 
ติดต่อมือถือไม่ได้ก็ติดต่อทางโทรศัพท์สิ
เฮ้ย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 อย่า
แล้วบอกให้กลับบ้านด่วน
โอ้โหแต่ว่า
บ่ายนี้ ฉันจะให้ทนายเข้ามาทำการเปิดพินัยกรรมคุณพ่อ อ๋อ ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะรีบติดต่อให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ จะให้เพื่อนโทรตามอีกแรงนึงนะคะ
เฮ้ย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 
ช่วยนะคะ
เขา
โอ
เค ตายไปแล้วนะครับ
แม่
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีหมูยอมาอีกครับทุกคน โอเค ใครมีความคิดเห็นว่าหอคอยนี้ สนุกอย่าลืมคอมเมนต์ว่าหอคอยอันที่หนึ่งสนุกนะครับทุกคน โอเค ไปแล้วล่ะครับ
ส่วนแม่ลงอย่าเพิ่งไปไหน รอตำรวจ
และส่วนเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่อันนี้ครับทุกคน ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ ต่อไปก็มาที่หอคอยนี้กันนะครับ
ต้องรอให้ตำรวจมาชันสูตรก่อน ต่อไปมรณบัตรได้ ทำไมย่าถึงต้องมีแม่
ก็แม่ คุณเคยคบหากันมาตลอดเป็นคนแรก
อันนี้เขาจะ นี่มันทำยังไงนะครับ นี่ ไม่ใช่นะครับทุกคน โอ้โห
เกิดเรื่องอะไร
โอ้
รู้จักคุณตาแล้วว่า
มากันเป็นตัวเลย โอ้น่าเกลียดเมื่อกี้ตัวอะไรน่าเกลียดจังเลยครับ
คุณลง
นะ อันนี้จริงๆอันนี้ เขาจะเล่นยังเพราะว่านี้แบต copter หมดนะครับแต่ copter ว่าจะสตรีมมิ่งก่อนเพราะว่าเมื่อคืนกะคิดไปคิดมาว่าจะสตรีมมิ่งโอ้ยมันมาแล้วโอ้ โอ้ โอ้อันนี้ ทำไมอันนี้ copter ไม่มี Robux ซื้อนะครับ
บ้านได้
ถ้าเกิดมี พวกมีสัตว์ประหลาดยักษ์น่าเกลียดน่ากลัวอยู่ในชั้นนี้ด้วยนะ ต้องเร่งรีบหน่อย โอเค ดีมากครับเนี่ย อู้
อย่ามา
โอ้โหดีมากไป ภาษาจังหวะ ดีมากที่มัน โอ้โหอันนี้ต้องเข้าร่วมกลุ่มด้วยแต่ copter ไม่ต้อง วัด ความกลัวหน่อยว่าเราจะ copter จะแบบ ได้ไหมจะทำได้ไหมก่อน tower นี้ครับ เลย ต้องหานะครับทุกคน อันนี้เท่านั้นเต้นอีกหนึ่ง tower ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน ว้าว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  จะบอกเลยให้นะครับทุกคน ไม่มีนะครับทุกคน
เลิกงานดึกต้องซักกลางคืน เช้าแล้วยังอึดอัด ซักผ้ากลางคืนเหรอ
อื ม
ชอบสามีหอมนะ หอมสองเท่าไม่อึดอัดและสามีลองตอนกลางคืน
อันนี้ copter
เติมเย็น
โอ้โห มันขึ้นอันนี้
เข้มข้น เนื้อครีมมี่เข้มข้น กว่า
ไม่ต้องพยายามอะไรมาก โอ้
ตัวฉัน เสียงใจ หมดความเข้มแข็ง ให้
โอ้ นี่ภาษาน่าจะอินเดีย เอ้ย ตามมา เฮ้ยอู้ ดีมาก <laughs> ดีมาก ดีมาก และพวกนาย และพวกคนอื่นผ่านได้ยังไงก่อนครับทุกคน ผ่านได้ อันนี้ก็ได้ว่าหอคอยอันนี้ต้องวนให้ยาก ต้องวนให้ไม่ค่อยแบบ โอ้ มี คนตามมาแล้ว ว้าว เขาแต่ว่าเกมนี้ผ่านนะครับ เพราะว่าเขาแต่ยังมีหอคอยอีกหอคอยอื่นนะครับ เดี๋ยว นี่ หอคอยเด็กนรกนะครับ ฟังเสียงแล้วจะรู้เลยนะครับ
حمود
นี่แหละ
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي
ถ้าเกิดดู jump scare
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
เด็กนรกนะ น่ากลัวมาก โอ้
حمود
นี่แหละ อันนี้คือความยากลำบากของ copter ยังมีเวลาทันไหม ยังมีเวลาทันไหมคะทุกคน
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
มันกันลายตัวมากเลยครับ ทุกคน ฮามูนฮาบิบี โอ้โหได้ดูสิครับ ไม่มีเวลา นี่แหละก็ต้องแวะไปว่ามา อู้
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
แต่ทำไมมันแต่เขาก็สงสัยว่าทำไมมันไม่เหมือนรูปหน้าปกอะครับทุกคนหน้าปก
حمود حبيبي حمود.
เหมือนเป็นแบบ ใส่หมวกใส่อะไรด้วยค่ะแต่อันนี้มันแบบ โอ้ย
حمود.
โอ้โห
حمود.
ตายได้มันมี jump scare ด้วยนะครับ
حمود. حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود.
มันไปแล้วนะคะทุกคน เจ้าตัวมันนี่โอ้โห
حمود حمود.
โอ้โห
حمود حمود حبيبي حمود،
อีกแล้ว
حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود.
โอ้โหเยอะมาก ตัวอะไรตัวเนี้ยไม่รู้ครับทุกคน
حمود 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 حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود.
โอ้โห โอ้โห ดังนั้นเขาตัดซิ่งไปเลยแล้วกันครับทุกคนเพราะไหนๆ copter ก็ไม่ได้กลัวมากหรือว่าอะไร ซิ่งไปเลยแล้วกัน นี่ เข้ามา
حمود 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 حبيبي حمود،
โอ้
حمود حبيبي،
อันนั้นดูง่ายนะแต่ทาง
حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود.
โอ้ใครอยู่ตก ใครอยู่สูงที่สุดก็ต้องเป็น copter นี่แหละครับ เพราะตอนนี้ copter อยู่สูงสุดเลยครับไม่มีใครมาเหยียบย้ำได้ อ๋อ ไม่ได้ดีกว่า การประมาทเอาไว้เพราะว่ากว่าจะถึงที่พักถึง safe zone ที่พักพิง safe zone ก็นานเลย
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
อุ้ม โอ้โห
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
นี่แหละเขาเรียกว่า speedrun บีไลท์
حمود حبيبي حمود.
โอ้โหเห็นเราด้วยนะเต็มไหนมัน
ไอ้เขมร มา
حمود حمود حمود
โอ้โห
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
โอ้ ไม่หรอกทุกคน อันนี้เผื่อจะได้อยู่แล้ว มาขนาดลองกับอันนี้ว่า เราจะลอง jump scare เราจะลองดู jump scare บ้างนะครับ มาเลย
حمود حمود
นี่
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
ซึ่งมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่า
حمود حبيبي حمود.
นี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรมของแท้ โอเค โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค ต้องขอตัวไปชาร์จก่อนนะครับ สวัสดีครับ